การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
เดือนมิถุนายนนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยถือว่าหลายๆบุคคลเนี่ยเป็นเดือนที่ดีนะอ่าดีไปในทางที่ดีมากด้วย เนื่องมาจากว่าทั้งความเครียดอะไรต่างๆนะครับการที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะทยอยลดลงแล้วนะมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นทยอยกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการกระทำความโชคดีเนี่ยนะครับให้มีตัวช่วยขอคนช่วยจะมีคนช่วยอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับจะมีเข้ามานะ เรียกได้ว่ามาเรื่อยๆแล้วกันนะครับมันจะเป็นถ้าเป็นสีเนี่ยจะค่อยๆเข้มเรื่อยๆนะเข้มเรื่อยๆคือว่า แรกๆอาจจะจางๆหน่อยแรกๆต้นเดือนไงอ่าพอไปท้ายกลางๆเดือนก็เข้มขึ้นไปปลายๆเดือนก็เข้มขึ้นอีกนะครับเรื่องดีๆนะ ก็จะเป็นในในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าอย่างเดือนมิถุนายนนี้นะครับอ่าใครคิดที่จะเหมือนไปขอสินเชื่อนะติดต่อขอสินเชื่อทางการเงินขอสินเชื่อธนาคารอ่าอย่างนี้นะครับก็สามารถทำได้ไงนะมีการเหมือนมีข้อตกลงดีๆเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีละ ส่วนต่อมานะ การเงินอะไรต่างๆนะครับ ที่มันเคย เสียหายไปนะที่มันเคยเสียหายได้มาต้องเอาไปลงทุนได้มาต้องเอาเอามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดือนเดือนนี้นะครับการเงินต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าพอผลผลิตอะนะจากสิ่งที่เราลงทุนออกไปเนี่ยนะครับมันกลับมาดีได้นะมันกลับมาได้กำไรกลับมาสู่เรือนชะตาของชะตาชีวิตเรานะครับได้กำไรพอได้กำไรมากๆก็มีเริ่มมีเงินเก็บแล้วนะมีมีเงินเก็บเข้าไปในกลุ่มธนาคารไปฝากเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะครับทยอยกลับเข้ามาให้กับชาวตุลนะอ่าเพราะฉะนั้นทั้งทั้งเรื่องสินเชื่อเรื่องการเงินนะการเงินรายรับเนี่ยนะครับอ่ากำไรต่างๆทายดีนะเดือนเดือนนี้นะครับ เรื่องหน้าที่การงานนะครับการงานอะไรต่างๆถ้าใครเคยแบบนิ่งอ่ะนะใครเคยใครเคยนิ่งไป อ่ามิถุนายนนี้นะครับก็เริ่มมากระเตื้องขึ้นนะครับอย่างที่ผ่านมาเขาเรียกว่าได้มา ได้มาได้มาน้อยนะบางทีมีคนมาติดต่องานอะไรต่างๆ แทนที่จะมีข้อตกลงกันได้นะครับกลายเป็นมาเสนออย่างเดียวเราไปเสนอเขาอย่างดีอย่างเดียวก็ได้นะข้อตกลงต่างๆมันไม่มีให้เห็นนะครับแต่เดือนเดือนนี้นะ เราเคยไปเสนองานนะครับไปเสนอสินค้าไปพบลูกค้า แล้วปัดตกไปใช่ไหมพอเข้าสู่มิถุนายนเนี่ยนะครับประมาณสักกลางกลางเดือนไป อ่าเดี๋ยวจะมีข้อตกลงดีๆเกิดขึ้นนะไปเสนอสินค้าก็ได้นะไป หานายไปพบนายก็ได้งานอย่างเงี้ยนะครับอ่าสำหรับคนแบบเป็นนักธุรกิจอ่ะนะไปติดต่องานไปติดต่อใครนะเดี๋ยวก็จะเริ่มและเริ่มเซ็นเอกสารเริ่มมีข้อตกลงดีๆนั้นกลับเข้ามาให้เริ่มทำนะแล้วพอมันได้งานมาตัวนึงเนี่ย สมมติได้งานได้โปรเจกต์มาสักหนึ่งโปรเจกต์นะเห็นเราทำไปอ่ะเราทำดีนี่นะพอดวงเราเริ่มดีแล้ว เขาก็ให้งานเพิ่มอีกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาได้ทีเนี่ยอาจจะไม่ได้งานตัวเดียวหรอกมันต้องได้งานสัก สองงานขึ้นไปนะครับก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะอันนี้สำหรับกลุ่มฟรีแลนซ์กลุ่มนักธุรกิจนะครับ กลุ่มงานประจำล่ะนะครับกลุ่มงานประจำเนี่ยเขาเรียกว่า ทำอะไรเนี่ยผลงานออกมาก็เข้าตากรรมการนะครับเข้าตาหัวหน้าหัวหน้าเห็นแล้วจะเป็นภาพจำด้วยนะเป็นภาพจำให้เขาจำว่าโอ้ยชาวตุลนี้ทำงานดีนะเดี๋ยวพอช่วงจังหวะหนึ่งก็เริ่มพอพอถึงเวลาแบบเลื่อนตำแหน่งไงถึงเวลาให้โบนัสนะชาวตุลก็จะมีเกณฑ์ดีที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรประสบผลสำเร็จอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นงานหนักงานเหนื่อยนะ คิดว่าเป็นประมาณว่า เหมือนมีโอกาสเข้ามานะมีโอกาสเข้ามามากขึ้นทำให้ชาวตุลนั้นประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพในหน้าที่การงานที่ดีได้มากขึ้นนะเพราะเดือนเดือนนี้นะเหมือนประมาณว่างานเนี่ยจะมีงอกขึ้นนะถ้าเป็นงานประจำไงงานงอกเงินเดือนเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเราก็จะไปคิดว่างานงอกเงินเดือนเท่าเดิมเราคิดว่า โอกาสมากขึ้นนะเงินเดือนเท่าเดิมก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นค่าฝึกตัวนะค่าฝึกปรือนะครับให้กับตัวเองมีความแกร่งมีความเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะสบายๆไป ดังนั้นในเรื่องของเนื้องานต่างๆนะครับ ทายดีนะอาจจะมีการได้รับมอบหมายงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะไม่ใช่โปรเจกต์เล็กๆนะโปรเจกต์ใหญ่นะอ่าแล้วก็จะทำออกมาได้ดีได้สำเร็จนะครับงานออกแบบงานตกแต่ง นะ ใครทำงานประเภทสายนี้งานออกแบบงานตกแต่งงานสายช่างเนี่ยนะครับอ่าไม่ว่าทั้งตกแต่งบ้านตกแต่ง เหมือนพวกสักอะไรนะอ่านะครับลองได้ว่าผลงานไอเดียต่างๆนะครับที่เราคิดเราวางแผนเราออกแบบมาเนี่ย ทำได้ดีทั้งสิ้นนะเหนื่อยไม่ได้มากไม่มากมายอะไรเท่าไหร่นักหรอกนะอ่าแต่ว่าโอกาสดีๆนั้นมากกว่านะครับสามารถทำงานร่วมกับนะทั้งทีมงานนะร่วมกับทีมงานจะเจอผู้ผู้เชี่ยวชาญนะเจอคนเก่งนะเข้ามาร่วมงานนะครับทำได้ดีนะทำทำงานในบริษัทเหมือนกันนะครับทำงานกับทีมทำงานได้ดี มาดูในส่วนของบริวารลูกน้องกันบ้าง เดือนเดือนนี้นะครับ ยังคงมีเกณฑ์เหมือน เวลาเราให้งานหนักๆอะไรไปนะครับต้องเขาเรียกว่าต้องเสนอไอเดียดีๆหน่อยต้องพูดดีๆหน่อยนะครับเพราะบางทีในเรื่องของความคิดเห็นเนี่ยในบางเรื่องนะอาจจะมีความเห็นไม่เข้าใจนะไม่ไม่ตรงกันได้นะครับอ่าเราก็ต้องอธิบายมากหน่อยแล้วกันนะจะได้เข้าใจกันแล้วเขาก็จะอ่าเหมือนนำผลงานดีๆนั้นนะครับกลับเข้ามาให้กับตัวเรานะนั่นแสดงว่าบริวารช่วยเราได้นะแต่บางทีช่วยช่วยออกแบบช่วยเป็นแรงๆอ่ะช่วยออกแรงนะอ่าเรื่องไอเดียเรื่องอะไรต่างๆบางทีต้อง ต้องอาศัยตัวชาวตุลเองซะมากกว่านะครับอ่า ชาวตุลเนี่ยนะครับระหว่างชาวตุลกับหัวหน้าเนี่ยนะอ่าเมื่อกี้งานดีใช่ไหมหัวหน้าพอใจนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นี่หัวหน้าไม่ต้องกังวลใจไปนะครับระหว่างชาวตุลกับหัวหน้าเนี่ยเข้ากันดีนะประชุมบ่อยน่าจะมีการประชุมบ่อยปรึกษากันบ่อย อันนี้สบายสบายไปนะอ่าถ้าเป็นกลุ่มธุรกิจส่วนตัวก็พบ ลูกค้าอย่างเงี้ยนะลูกค้าก็ให้ประโยชน์ที่ดีนะครับเข้ามานะครับแต่ถ้าเป็นในกลุ่มธุรกิจส่วนตัวจะแตกต่างจากกลุ่มบริษัทนิดหนึ่งนะฮะบางทีเจอคนเคี่ยวอ่ะนะ คนเคี่ยวทางการทางการตลาดนะปากพูดอีกอย่างใจเป็นอีกอย่างนะ อ่าเราก็ต้อง เหมือนเตรียมข้อมูลนะครับเตรียมแผนการดีๆเอาไว้นะรับมือด้วยนะถ้าสมมติไปกลุ่มธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บตัวได้นะเจ็บตัวทางการเงินไงมาลงทุนอะไรไปอาจจะไม่คุ้มได้นะครับแต่มองว่าไม่ต้องกังวลใจไปหรอกนะเห็นการเงินยังเดินเข้ามาดีอยู่นะดีไปเรื่อยๆนะครับจากการกระทำของตัวเองเขาเรียกไล่ไปนะอย่างที่บอกสีนะสีเข้มขึ้นเรื่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกราฟมันจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะก็ทายดีไปนะครับ ในส่วนของสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วยบาดเจ็บอ่าอะไรอย่างนี้นะครับเดือนนี้นะสบายๆไปนะถ้าจะไปเป็นห่วงก็เรียกเป็นห่วงท้ายๆเดือนหน่อยนะระมัดระวังในเรื่องของเคราะห์บ้างนะครับท้ายๆเดือนหน่อยนะอ่าเคราะห์บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆไม่ได้น่ากลัวไม่ได้น่ากังวลอะไรไปนะแต่ระมัดระวังนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเคราะห์ในเรื่องของปากเสียงวาจาด้วยก็ได้นะอย่างในเรื่องของอ่าใครมีลูกอ่ะนะสมมติใครใครใครมีลูกมีมีลูกมีหลานบางทีทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเรานะคิดอะไรก็ต้องให้เราคอยช่วยอย่างเงี้ยบางทีมีอารมณ์กันนิดหนึ่งนะครับระหว่างเรากับบริวารนะทั้งบริวารที่ทำงานอ่าทั้งบริวารลูกหลานด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้เราอ่า มีผลกระทบนิดหน่อยนะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเองนะครับหลายๆอย่างก็ดีไปหมดนะ พอทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจะมีตัวช่วยเหลือนะครับตัวช่วยเหลือเนี่ยมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะดังนั้นก็จะหมายถึงในเรื่องของงานใหม่ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะใครเคยไปสมัครงานแล้วไม่ได้งานเดือนนี้นะครับอ่าดีขึ้นนะกลางกลางเดือนนี่นะครับดีขึ้นมีเกณฑ์ดีมีการได้งานนะครับอ่าเข้ามาก็นับว่าตุลในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับเริ่มคล่องตัวขึ้นเริ่มดีจริงและเริ่มฟื้นขึ้นนะเห็นพระหัตถ์เข้ามาไง พระหัตถ์ท่านท่านท่านเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่า เอ่อเหมือนว่ามันก็ต้องมีช่วงจังหวะนะบางคนบุญวาสนาดีหน่อยก็ดีตั้งแต่พระหัสเข้ามาแรกๆเลยนะแต่ช่วงจังหวะนี้แหละนะจังหวะนี้เป็นต้นไปเนี่ยแหละนะครับ ชาวตุลเดี๋ยว เดือนมิถุนายนนี่แหละนะครับจะเป็นดวงส่วนที่ดาวให้คุณทั้งเรื่องการงาน เรื่องความสมหวังความสมใจนะครับในหลายๆเรื่องในหลายประเด็นนะครับที่มีเข้ามา ความรักนะครับความรักเนี่ย ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเรียกได้ว่ายังคงมีความโรแมนติกความหวานชื่นนะ ให้กับชาวตุลอยู่นะครับมาตั้งแต่ต้นเดือนเลย แต่ว่าเหมือนว่าตุลต้องเป็นคนสร้าง นะถ้าสมมติ จีบใหม่ๆไปสร้างบรรยากาศนะครับคนรักชอบใจนะครับคุยกันดีๆกับคนรักนะคนรักโอเคเลยนะครับดีเลยนะเดือนเดือนนี้นะครับและมันก็จะค่อยๆเข้มขึ้นนะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักทายดีนะแต่บางทีใจเราอ่ะมันไม่ได้สนใจแล้วนะในเรื่องความรักไปมุ่งเน้นในเรื่องของหน้าที่การงานมากหน่อยนะก็เลยบางทีทำอะไร เก้ๆกังๆนะอ่าแต่ว่าถ้าเราแบบว่า ฝืนนิดนึงนะฝืนนิดนึงนะไม่ต้องเอาใจใส่ในรักไม่ไม่ใช่ไม่ต้องเอาใจใส่ในเรื่องของการงานมากนักเนี่ย รักก็จะสุขสมหวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดีทั้งในทุกๆประเด็นแล้วกันนะครับลัคนาราศีตุล ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยหนุนดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีจะเริ่มต้นสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จมีการเงินมีความโชคดีทั้งโชคลาภเงินทองทั้งโชคดีในเรื่องของความรักสมหวังกันทั่วหน้าตลอดเดือนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลยครับ